เป็นวิดีโอยังละใช่ไหมใช่ยันถ่ายวิดีโอไหมอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ปานาอาลุงลุงคุณป้าคุณนาคุณอาหลายๆท่านหลายๆคน <laughs> ไล่ไปเบิร์ดสู่คนสู่หมูสู่แนว
ขอโทษนะคะ โรงเรียนหนองสองห้องอยู่ตรงไหน
ไอ้น้องสองห้องวิทยาเหรอคะขี่ตรงไปเลยค่ะ ตรงไปเรื่อยๆเลยอยู่นอกๆนู่นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขี่ตรงไปเดี๋ยวก็เจอค่ะ มาถามทาง ทางถาม แวะถามได้นะคะ แวะนั่งพักนั่งชิมนั่งกินนั่งชมวิว ได้เบิร์เลยเด้อพี่น้อง ครบทุกเซตจบที่ร้านเดียวค่ะ <laughs> อี ห่างหายไปหลายมือพี่น้องยากอยู่ ยากเวียก ยากเวียกยากงาน ไอ้ลูกสาว ลูกสาวไข่ก็เลยห่างหายไปหลายมือ ติดไข้เป็นหวัดบ่สบายก็เลยเอากัน เอา เอาไปเอามาบัดที่นี่บ่แม่นแต่ลูกสาวเด้บัดที่นี่มาติดแม่ต่ออีกโอ้ยตายตายดอกสิตายเอา ไปติดไข้ไปเล่นน้ำหมู่ติดไข้มาแต่น้ำหมู่แหม อันคนถูกติดต่อพี่แล้วสิตายเอาพี่น้องเอ้ย อาช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะค่ะก็รักษาสุขภาพกันแหน่หลายๆสู่หลายๆคนน้องเป็นห่วง <laughs> บ่อยากให้ไข้ <laughs> ช่วงนี้ก็ เทิงฝนเทิงร้อนเทิงหนาว แต่มื้อนี้ก็ร้อนร้อนเอาแรงแต่ว่าเขาว่าฝนเข้าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บ่รู้ว่าสิตกหรือบ่ตกนะคะ ก็คือเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจไว้แล้วค่ะ <laughs> ตกบ่ตกนี่เตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจไว้แล้ว ไว้ มื้อนี้น้องคือมาสวยแต่ว่าอุ๊ยใส่ชุดสวยมื้อนี้ค่ะ <laughs> วันนี้น้องใส่ชุดสวยค่ะ ใส่กระโปรง ใส่กระโปรงมาขายของ ระวังเก่ง กระปรี้กระเป๋ามันกระปรี้กระเป๋ามึงไหนว่าใส่กระโปรงเนี่ย <laughs> มื้อนี้กะ เห็นเว้าเห็นยาวพี่น้องเอ้ยบ่ได้เว้ากันหลายมื้อหลาย มื้อนี้น้องสิไอมาสอน สอนชงน้ำ น้องไปได้สูตรสูตรหนึ่งมาสูตรจากทางร้านน้องเนี่ยล่ะ <coughs> ส่งมื้อนี้สิพามาชงชาเขียวแก้วสามสิบสองออนซ์ค่ะ แก้วทั้งใหญ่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  <laughs> บิ๊กจัมโบ้ค่ะสามสิบสองออนซ์แก้วถังเฮานี่ล่ะค่ะ เอ้า แก้วถังว่าตีตอนที่แรกน้องว่า น้องว่าสิพามาเฮ็ดแก้วสามสิบไอแก้วยี่สิบสองออนซ์ ลืมแล้วปะที่นี่เลยว่าแก้วถังเอาแก้วถังกับแก้วถัง มือต่อไปเฮาค่อยมาเฮ็ดแก้วยี่สิบสองออนซ์กันก็ได้เนาะพี่น้อง <laughs> มันได้เว้าผิดแล้วเด้เอาพาเฮ็ดแก้วสามสิบสองออนซ์ก่อนค่ะ แล้วเฮาจังค่อยสิไปเฮ็ดแก้วยี่สิบสองออนซ์เนาะมื้อหลังเนาะค่ะ มื้อนี้เอาเพียงแค่นี้ก่อนเด้อ ขี้แห้งแท้เนาะรถเนาะน้ำเดือดแล้วค่ะน้ำเดือดแล้ว ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ ถ้าอยากรู้การแจ้งเตือนกดติดตามให้น้องด้วยเด้อคุณพี่ค่ะคุณพี่กดติดตามให้น้องน้ำแน่เด้อ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วเสร็จละแก้วหาอุปกรณ์ก่อนค่ะ เอ้ามันคือหลอกอะ โอ้โอ้ตายตายตายแก้วแตก <laughs> แก้วตวงค่ะ แก้วชงแล้วก็มีช้อนชง อุปกรณ์บ่มีหยังยุ่งยากโอ้น้องลืมแก้วใหญ่เนาะเอาแก้วใหญ่ แก้วแก้วส่งไอ้น้ำส่งแก้วถังนี่สิเป็นแก้วใหญ่สิเนาะค่ะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดได้เด้อ แล้วก็สิมีนมข้น แล้วก็จะมีนมจืดค่ะนมจืดคาร์เนชั่นเนาะอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็สิมีชาเขียวชาเขียวนี่คือพี่น้องสิใส่เป็นของยี่ห้อใดก็ได้ที่ว่าหาซื้อได้ตามท้องตลาดของชาตามือตามังกรบินหรือว่าของอะไรก็ได้ที่ว่ามีขายตามท้องตลาดเลยมันก็สิได้บ่ยากเจ้าของมันสิบ่ได้มานำหาซื้อฮอดอยู่หนองสองห้องบ่ต้องมาเอาคือน้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวมันสิได้ไปหาซื้อยาก นี่สิมาฝากน้องซื้อให้ว้าวบ่ไหวเด้อค่ะ <laughs> แต่ว่ามันก็มีตามท้องตลาดล่ะค่ะใส่ยี่ห้อใดก็ได้แซ่บเบิดพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแล้วค่ะฮ้อนแล้วมาเฮามาส่งอย่าเว้าโดนหลาย <laughs> มีของการอย่าเว้าโดนหลาย น้ำใส่ค่ะ น้ำชาเขียวกรองไว้สามช้อนโต๊ะนะคะ สามรอบเด้อเฮากรองนี่น้ำเดือดฟุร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 ุอ่าเทน้ำใส่เลยค่ะ เทน้ำชาเขียวใส่ลงไป สองขีดพอดี บ่แม่นคนท้องเด้อค่ะน้ำค่ะสองขีด <laughs> บ่แม่นอ้าวกูท้องบ่ไหวเด้ <laughs> นี่ขีดแรกค่ะนี่ขีดที่สอง <laughs> โอเคแล้วค่ะขีดที่สองเสร็จแล้วใส่น้ำตาลค่ะโอ้ยลืมบอกนี่น้ำตาลทรายขาวน้ำเด้อ น้ำตาลทรายขาวใส่ไปที่เอ่อ สองช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไปเลยสองช้อนโต๊ะเต็มเต็มหนึ่งสองสองช้อนโต๊ะโอเคค่ะครีมเทียมอีกช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ ครีมเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะโอเคลืมครีมเทียมพร้อมกัน คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วใส่นมข้นไป เต็มแก้วพอดีเต็มแก้วเป๊กเนี่ยนะ แก้วเป๊ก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 แฟนผมพิบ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  <laughs> นี่ค่ะตรงขีดนี่พอดีเนาะใส่ไปเลย วันนี้แม่ค่ะมาแบบอารมณ์ดีมากเลย วันนี้มาเปิดร้านสายเนี่ยจักหน่อยพี่น้อง อยากน้ำลูกอยู่ ไปหาลูกมาจากบ้าน คนให้เข้ากันค่ะ ไปรับลูกสาวมาก็เลยมาเปิดร้านสวยปกตินี่น้องสิเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าเนาะคุณพี่คะมื้อนี้น้องเปิด เจ็ดโมงเกือบแปดโมงพุ่นละว้ายบ้านเดียวของขึ้นลูกค้ามาซื้อของตายตายตายวะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะเข้ากันแล้ว โอเคตักน้ำแข็งใส่เต็มแก้วค่ะแก้วถังเท่านี้เนาะ ลงเลย อยากอยากกินไข่มุกกับไส้ได้เด้อค่ะสั่งได้ แก้วสามสิบสองออนซ์เราจะอยู่อ่าเราจะขายอยู่ที่ราคาสามสิบบาท สามสิบบาทสามสิบบาทเทลงไปเลยจ้า โอเคเต็มพอดีค่ะเอาน้ำแข็งใส่อีกให้มันเต็มพอดีเนาะพี่น้อง ห่างหายไปหลายมือเป็นไข้ไหมบ่ไหวเจ็บคอค่ะ เว้าบ่ได้ไหมพี่น้องเสียงบ่ออกสงสัยสิกล่องคอไอ้กล่องหลอดคอนี่มันอักเสบว่ะ เอานมจืดคาร์เนชั่นใส่ค่ะโรยหน้า โรยหน้าจักหน่อยหน่อย โอเค ไอ้บ่ตีก็ได้เด้อค่ะแล้วแต่ร้านเลยคันพี่อยากตีก็ซื้อเครื่องตีฟองมาตีได้ อันนี้คืออยู่ทางร้านน้องคือตีฟองเนาะค่ะ สวยไหม ว้าวสีสวยมากปิดฝาค่ะพร้อมกินพร้อมรับประทานขายสามสิบสองบาทโอ้บ่แม่นสะ <laughs> ขายสามสิบสองบาทมาติ <laughs> บ่แม่นน้องเว้าผิดขายสามสิบบาทโอ้ยมีฮอดมีฮอดเพิ่มราคาอีกสองบาท ขายสามสิบสองบาทบ่แม่นแก้วสามสิบสองออนขายสามสิบบาท <laughs> เว้าไปกับไปเรื่อยเดี๋ยวนี้เสร็จแล้วเมนูชาเขียวแก้วสามสิบสองออนแก้วถัง บิ๊กจัมโบ้ กินได้สิบคนบุละค่ะว้ายสีชาเขียวฉันคือสวยแท้ ดูสิดูสิว้ายยั่วยั่วจ้า <laughs> ยั่วพร้อมด้วยบัดนี้ ในละหลอดเรา หลอดเสียบกิน แซ่บแซ่บแซ่บคนนุ่มให้เข้ากัน แซ่บค่ะ น้องลืมบอก ชาเขียวนี่ มันสิมีความเค็มในตัวของมัน คันคุณพี่ใส่หลายก็คือมันสิ บ่แม่นว่ามันสิแซ่บเดะมันมันสิแบบกลิ่นออกหืนหืนหืนของชาเขียวมันสิบ่แซ่บเราต้องใส่แบบพอดีพอดีคุณพี่ต้องอย่าไปใส่เกินที่น้องบอกเด้อค่ะนี่สามช้อนโต๊ะแล้วก็ สามช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่น้ำเต็มเหยือกพอดีแล้วก็กรองเนาะค่ะกรองสามช้อนโต๊ะนี่บ่ต้องเอาพูนเนาะ บ่ต้องเอาพูนเนาะค่ะเพราะว่าชาเขียวนี่กลิ่นมันสิแรงกว่ากาแฟโบราณ กว่าชาเย็นชาเย็นนี่เราใส่หลายนี่ความหอมละมุนนี่ โอ้สีเข้มได้เลยค่ะแต่ว่าคันชาเขียวนี่ก็คือ คันสีมันเข้มเกินคือว่ามันหืนน่ะ มันหืนขึ้นดังเลย กลิ่นแบบขึ้นเทิงดัง คุณพี่ต้องกะปริมาณให้มันถูกเด้อค่ะ บ่แม่นว่าใส่หลายแล้วแซ่บหลายนี่ ชาเขียวบ่แม่น บ่แม่นแบบชาเย็นกับกาแฟโบราณ คนละอย่างกัน ชาเขียวนี่เข้ม แล้วก็มันสิมีชาเขียวอีกตัวหนึ่งคือชาเขียวมัทฉะ ชา ชาเขียวมัทฉะ แต่ว่าทางร้านน้องก็มี แต่ว่าน้องบ่ได้มาเฮ็ดให้คุณพี่เบิ่งดอกค่ะ เพราะว่าส่วนมากคนสิบ่ค่อยนิยมขาย แล้วก็บ่ค่อยนิยมกินปานใดชาเขียวมัทฉะเนาะค่ะ คนสิกินเป็นชาเขียวกรองเรานี่ล่ะ เป็นกรองเรา เราบ่มีเครื่องไอ้ ไอ้กรองกาแฟสดเนาะ หม้อโต๊ะ อ่า หม้อกาแฟสด เราก็เป็นหม้อต้ม หม้อต้ม กรองชาสูตรโบราณของเราเนาะค่ะ คันเราใช้เป็นหม้อต้มสูตรโบราณของเรา ต้นทุนมันก็สิถูกแหน่ คันไปใช้ไอ้ที่เขากรองกาแฟสดนี่ ถามว่าความมาตรฐานบ่มาตรฐานค่ะ แต่ว่า มาตรฐานบ่มาตรฐาน เสียงเด็กน้อย <laughs> เสียงลูกสาว มันมาตรฐานค่ะ แต่ว่าก็คือเราต้องเบิ่งทุน เราเบิ่งต้นทุนเรานำเนาะค่ะ ว่าแบบใดหรือว่าจั่งใด มื้อนี้น้องก็มาตอนช่วงเที่ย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 งพอดี มาตอนเที่ยงพอดีค่ะ เพราะว่าตอน ตอนเช้าน้องยากอยู่เนาะ น้องก็เลยได้มาตอนเที่ยง ตอนเที่ยงก็ไคแหน่ก็คือรถ รถแล่นบ่หลายปานใด มันก็สิเฮ็ดให้เสียงรถบ่ค่อยมีแทรกเนาะ มี <laughs> ก็ขอบคุณคุณพี่ที่มาบอกว่า เออ เสียงรถมันแรงเกินไปเด้อ คือ คือบ่ได้ยินเสียงน้องเว้านะ ได้ยินแต่เสียงรถแล่น มันบ่มีเสียงน้อง เออ น้องก็เลยเปลี่ยนเวลาถ่าย แต่ว่าตอนเช้านี้คือเวลาคนเร่งรีบ เทิงเร่งรีบไปทำงาน เทิงเร่งรีบไป ไอ้โรงเรียนเนาะ มันก็เลยเสียงรถหลาย แต่ว่าเวลานี้ก็มีอยู่ แต่ว่ามีบ่หลาย วืนวันวืนวันอยู่ค่ะ พอประมาณ เว้าหลายก็คอแห้ง <laughs> คันใส่หลายมันสิกลิ่นหืน หืนชาเขียว แต่ว่าถามว่าแซ่บบ่ ชาเขียวแซ่บ แซ่บค่ะ เมนูนี้ก็ขายดีของทางร้านเนาะ แต่ว่าทางร้านตัวหลักๆก็คือสิเป็นกาแฟที่ขายดีที่สุดเนาะของทางร้านหนู คือกาแฟโบราณกับกาแฟเนต น้องก็บ่ทันได้สอนกาแฟเนตพี่ สอนแต่โบราณ เดี๋ยวน้องสิมาสอนการเฮ็ดกาแฟเนตเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจบไอ้ชาเขียวไปก่อนเนาะ เฮ็ดชาเขียวให้มันครบทุกแก้ว ครบทุกขนาดก่อนที่ทางร้านมีเนาะค่ะ มันก็สิได้เฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่ละเมนูแต่ละเมนู ไอ้ไล่ไปแต่ละเมนู เพราะว่าคันเฮ็ดเมนูนี้แล้วมาเฮ็ดเมนูนี้ คือ คือบ่ไหวอะพี่ คือน้องบ่รู้ว่าน้องเฮ็ดตัวใดไปแล้ว มันขี้คร้านมาไล่ ไล่เบิ่ง ขี้คร้านหา เออ ก็คือ อ้าว มื้อนี้เฮ็ดชาเขียวก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไป จบแล้วก็เขียนไว้ คือเฮ็ดจบ จบไปแต่ละเมนูเนาะค่ะ เอาแสบเยอะล่ะ โอ้ยข้าขี้หมูอยู่ เอาตาย หลอดเฮีย <laughs> จิ้มกระไรหลอดรูดพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ น้องกลับไปกันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ลาก่อน ขอเวลาขายของก่อนนะจ้า